ก็สวัสดีครับผม เอฟ ซี ช่องช.ป็อกบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ หลังจากเราห่างหายกันไปนาน วันนี้เราก็ได้มีแตนมือสองเก็บสีใหม่มานำเสนอหนึ่งคันครับ เช็ดยางเลยพี่เช็ดยางเลย โชว์ยางเขาหน่อย อ่าคันนี้เป็นโครงเหล็กเป็นมือสองนะครับ เก็บสีใหม่ เป็นเครื่องเจียนซู ยี่สิบสี่ แรงครับ สูบเดียว คันนี้มีไดสตาร์ทมือด้วยนะครับ สตาร์ทกุญแจครับ ห้าเกียร์เดินหน้า เบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันครับผม คัสซีห้านิ้ว ทำสี paint ลายใหม่ เครื่องแรงดีมากครับ สูบเดียว สูบเดียว ยี่สิบสี่ แรงครับ ก็งานเป็นงานมือสองเก็บสีใหม่นะครับ ก็ ก็มีเหล็กเก่าเหล็กใหม่ปนๆกันบ้างครับ เป็นเกียร์มิซูครับ เดินหน้าห้าเกียร์ ถอยหลังหนึ่งเกียร์ เป็นกระบะเหล็กครับ แต่เปิดข้างไม่ได้นะครับ เป็นน็อตหกตัว เปิดข้างไม่ได้ เต้าแหนบอัดจระบีครับ เต้าแหนบอัดจระบีคัสซีห้านิ้วครับ หน้าห้า ก็ทรงกระทัดรัดดีครับ เผื่อท่านใดหาไปเข้าไร่เข้าสวน เป็นสีส้มนะครับ เก็บสีเพ้นลายให้ใหม่สวยๆเลย นี่ครับ ดูเผินๆนี่ไม่อายรถมือหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเก็บสีให้ใหม่มันรถมือหนึ่ง อันนี้เปิดอยู่ที่ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ พร้อมสตาร์ทมือใช้งานได้ปกติครับ สตาร์ทกุญแจครับ ห้าเกียร์เดินหน้าครับ เกียร์ดีไม่หลุดไม่เด้งครับ นี้ช่างเรากำลังเช็ดยางอยู่นะครับ นี่ครับ ลวดลาย เป็นเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันนะครับ แล้วก็สวิตช์กุญแจอยู่ใต้นี้ครับ เกียร์มิซูครับ นิ่มครับ เข้าง่าย นิ่มดี นี่ครับ ท่านใดสนใจก็เบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เก้า ห้า ครับ ช.ป็อกบุรีรัมย์อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ หรืออยากได้ถูกๆหน่อยก็นี่ครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะโครงนะครับ กำลังเอาเกียร์ขึ้น เอาเครื่องใส่ขับได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมีอีกคันนึงครับมานำเสนอ อันนี้เก็บสีแล้วเหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ เกียร์มิซูครับ เป็นกระบะไม้เปิดข้างสามทิศทางครับ เป็นเกียร์โฟวินครับ เกียร์สโลปลายครับตัวนี้ ตัวนี้เปิดไว้ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เป็นเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันเหมือนกันครับ เอาเครื่องใส่ก็ขับได้เลยเหมือนกันครับคันนี้ เก็บสีให้ใหม่เหมือนกัน ช่วงนี้แต่ราคาถูกๆทุกคันครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท นี่ครับ เป็นไม้เลยนะครับทรงคลาสสิกดี คัสซีก็ โอเคครับมีรอยดามรอยปะมาบ้างครับ พอดูได้ครับ สามหมื่นเก้าพันบาทครับเอาเครื่องใส่ขับได้เลย ก็สนใจก็มาดูมาชมได้ครับหรือจะโทรมาสอบถามกันได้ครับ ช่องช.ป็อกบุรีรัมย์ครับ อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็มีมาเรื่อยๆครับรถถูกๆครับฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปสำหรับใครท่านหาท่านใดหามือสอง รถอีแตนหรือรถมือสองใช้งานอยู่ครับ พวกสิบล้อพวกรถกระบะอะไรก็มีนะครับ นี่มาดูฝาแดงกัน นี่ครับนิสสันฝาแดง จอโค้งพวงมาลัย power ครับฝาหมื่นกว่าบาทครับ ขับได้เลยครับแต่ว่าภาษีขาดเกินครับ มีเล่มมีทะเบียนชุดโอน มี liner ด้วยนะครับ คัสซีดีเครื่องดีพวงมาลัย power ยกคันสามหมื่นกว่าครับหรือแยกทุกชิ้นครับ ก็เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ก่อนครับ